สี่เท้ายำบนถนนไม่เคยกลัวทั้งฟ้าและฝนต้องอดทน ไม่ทนก็อดตาย เพียงเศษอาหารในจานตรงนั้นจะป้อนหรือโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายรอดตายให้ผ่านวัน
พี่ออกดีๆเลย
ทั้งหมดนี้ ก็เพราะเธอ
ดูปลาหมึกในบ่อก่อน ขึ้นขึ้นลงยอ ยอ
สายตามากมายเจ้าถิ่นทั้งหลายไม้ตาต้อนรับน้องใหม่ ไม่มีตรงไหนฉันได้นอนจะคนก็ลองโหไล่ผลักไส ฉันไป
มีกระสุนเยอะอยู่ครับเช้านี้ ปลาจาน อืมต้านน้ำนะ น้ำยังไหลอยู่ต้านน้ำ ครับ
ไอตัวนี้ไม่เห็นตัวเลยเนี่ย
ยังไม่ถึงตะกรวด เอาเอาตะกั่วก่อน เอาตะกั่วก่อน
โหหนักตื้อเลยอะ
อืมหนัก อืมสู้อยู่มาสู้ทีหลังไม่เป็นไร อืมมาสู้ทีหลังอ่ะ อืม
น่าจะไอโฉม
บอกครั้งที่แล้วโลนันเราปล่อยนะ ครั้งนี้โลนันเราก็ปล่อยอีก <laughs> นะจ๊ะ เรา เรา นี่ครับนักนักบุญมาเองเลย
สู้สู้สู้
แต่น้ำหนักแต่แต่ตัวนี้จะมีน้ำหนักกว่าทุกตัวที่ได้มา ซ้อมซ้อมซ้อมตักไว้ก่อนเผื่อตักพลาด
ชมชมชม
ถ้าตักพลาดก็
ชมยักษ์
สายตาทุกคนนะเนี่ยมองหมดเลยนะแต่ตักพลาดนะ
อย่าพลาดครับอย่าพลาดถ้าพลาดมีหูนะครับ
แล้วคน คน คนเล่นคนเล่นก็อย่าพลาดนะ สาย
พี่ยืมขาเลยพี่ยืมขาซ้อม ยืมขาซ้อมเกี่ยว
วันนี้เรามีสัญญาใจกันนะได้โลนันมาปล่อยอีก
ไม่ตัวแล้วใครตามมา ตัวใหญ่เนี่ยตัวเนี้ย
มีมีน้ำหนักเพราะออกลอกดังอยู่ คือคือน้ำหนักจะใหญ่กว่าเพื่อนนู่น ใหญ่ จะใหญ่กว่าเพื่อน
ชมชม เอาหมดเลย หมดละ
อืม ขึ้นหมดแล้วค่อยๆคนน่ะหมด คนน่ะหมด
ยังยังยัง
ไม่ให้ปลาหมดคน
พอถึงแล้วพอพอถึงพอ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 
ไซส์สวยนะ ไซส์ตัวนี้ใหญ่กว่าเอาถึงลูกหมุนถึงลูกหมุนถึงลูกหมุน
โอ้ยสวย
ตัวนี้สวยสวยนะไซส์นี้ ไซส์นี้ใหญ่ครับไซส์นี้สวยครับ
ในรอบห้าปี
เออไซส์นี้ใหญ่ครับ
ไม่ได้เจอนาน
ตั้งแต่รอบแรก
เนี่ยหัวหน้า
อืม
นี่แหละสิ่งที่ประทับ
เยี่ยม
ไซส์นี้สวยครับ
ใจ ครั้งแรกที่ผมมา
นี่ <laughs> ดู gripper ดิ นี่ใหญ่ครับใหญ่
นี่จากจาก gripper นี่จาก
ดูดู
gripper ง่าย
ส่วนตัวนี้ใหญ่เทียบกับตัวนี้ไม่ติดเลยครับตัวนี้ตัวนี้ยังเล็กกว่าครับตัวนี้ยังเล็กกว่า ตัวนี้เล็ก
กว่าจะกิน
ครับตัวนั้นใหญ่กว่า
ดีแล้วล่ะไอตัวใหญ่กินเบ็ดผมลอกพังแน่ทีเนี้ย
ครับ ตัว ตัวนี้น้อยตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่ คู่กัน ครับขอบคุณครับทุกคน ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับน้ำยังไหลๆอยู่
เอาเอา
สวัสดีครับตอนเช้าทุกคนครับสวัสดีครับ
ใครจะเก็บภาพไว้เก็บ